สวัสดีค่ะ krumae ค่ะจาก fmcp English วันนี้เมย์จะมาติว part 6 นะคะ part 6 เป็น 1 ใน 3 part ของพวก reading จะมีทั้งหมด 3 part ก็คือ 5 6 กับ 7 นะคะ part 6 นี้จะเป็นลูกครึ่งระหว่าง part 5 กับ part 7 ก็คือเป็นโจทย์ธรรมดาก็ไม่ใช่ เพราะว่ามันแทรกอยู่ใน passage นะคะ เวลาทำเนี่ย ก็คือไม่จำเป็นจะต้องอ่านทุกอย่าง เหมือนกับ part 7อะเราไม่จำเป็นต้องอ่านทุกอย่าง เราอ่านแค่ตัวที่โจทย์ที่ถามเท่านั้น ถ้าเราอ่านทุกอย่างเนี่ยเราจะทำเวลาไม่ทันแน่ นะคะ ที่เมย์จะใช้แต่ติวให้วันนี้จะเป็น TOEIC Practice Test หนองของ barron นะคะ แนะนำให้ว่าไปซื้อ barron เพราะว่าสำหรับคนที่เพิ่งติว TOEIC เพราะว่า barron เนี่ยจะให้โจทย์ที่ค่อนข้างเข้าใจง่ายนะคะ ทำหลักการให้แม่นแล้วค่อยมาโจทย์ที่ยากขึ้น นะคะโอเคมาเริ่มกันเลยเนาะ ข้อ 141 เป็นอย่างนี้เลยนะคะขยายให้นิดนึงโอเค พอเจอโจทย์แบบนี้นะคะดูจาก choice ต่างกันแสดงว่าถามถึงคำศัพท์เราก็มาดูจาก ประโยคที่เริ่มประโยคเริ่มจากตรงนี้ เพราะว่ามันมี capital S หยุดที่ตรงนี้ดูแค่นี้ก่อน นะคะ Sales have been ว่าง at a rapid rate Sales เนี่ยมันอะไรเอ่ยอะไรก็ไม่รู้ at a rapid rate rapid แปลว่าเร็ว นะคะ แสดงว่าเซลล์เนี่ยสักอย่างหนึ่งอัตราที่เร็วมาก แค่นี้พอไหมถ้าไม่พออ่านต่ออ่านอะไรต่อ ประโยคข้างบนหรือประโยคต่อมาก็ได้ที่เราเข้าใจนะคะ เมย์จะอ่านประโยคต่อมาแล้วกัน Fewer and fewer customers are coming into the store. Fewer แปลว่าน้อย ใช่ไหมคะใช้กับสิ่งที่นับได้เพราะว่า customer เป็นแปลว่าลูกค้านับได้ fewer and fewer แปลว่า นับวันจะน้อยลงน้อยลงน้อยลงนะคะแสดงว่าเซลล์เนี่ยมันเป็นยังไงถ้าลูกค้าน้อยลง เซลล์เพิ่มขึ้นไหม ไม่ใช่ การตลาดไหมคนละเรื่อง maintaining แปลว่า มั่นคงนะคะคือระดับเดิมไม่มากขึ้นไม่น้อยลงไม่ใช่ ลูกค้าน้อยลงก็คำตอบเดียวคือ decreasing แปลว่าลดลง นะคะ ต่อมา142เหมือนกันนะดูจากประโยคโจทย์ก่อนซึ่งเริ่มจากตรงนี้แล้วก็จบที่ตรงนี้ She went on to say the worst part of it is that we have had to จุดๆ a number of fine employees เขาบอกว่าเนี่ยworst แปลว่าแย่ที่สุดนะคะ เขาบอกว่าส่วนที่ยากที่สุดเนี่ยของเรื่องนี้ก็คือเราจะต้องอะไรเอ่ยอะไรกับ employee หรือพนักงานจำนวนหนึ่ง ก็ไม่แน่ใจอีกแหละเพราะดู choice มันเป็นคำศัพท์นะคะ ก็อ่านต่อ Job loss is becoming a more widespread problem. Job loss รู้เลยแปลว่าการเสียงานนะคะ ก็หมายความว่าเรามีงานแล้ว แต่ว่าเราเสียไป เพราะว่าอาจจะบริษัทจะเศรษฐกิจไม่ดีอย่างเช่นในกรณีนี้ แสดงว่าเราทำแสดงว่า she เนี่ย she ทำอะไรกับ employee พวกนี้ก็คือจะต้อง lay off นั่นเอง ก็คือปลดออกจากตำแหน่งนะคะ ไม่ใช่ fire นะ fire f i r e d แปลว่าไล่ออก แต่ถ้าเกิด lay off เนี่ยก็คือบริษัทก็จะให้แพ็กเกจว่าเออเนี่ยต้องขอโทษทีนะเออเราไม่สามารถจ้างคุณได้แล้ว เพราะว่าเรามีงบไม่พอ นี่เป็นแพ็กเกจให้คุณดำรงชีวิตอยู่จนกระทั่งคุณหางานใหม่ที่อื่น เราขอโทษด้วยประมาณนี้นะคะ ข้อต่อมา 143 เริ่มที่ job loss นะคะ จบที่ the rise ก็มาดู Job loss is becoming a more widespread problem as the recession deepens and applications for unemployment จุด are on the rise. ดูจาก choice คำศัพท์เหมือนกัน ข้างหลังต่างกัน ก็ต้องมาดูซิว่าเราขาดอะไรนะ เรามาดูประโยคต่อมามี and ใช่ไหมคะ เขาบอกว่า and เนี่ยเชื่อมอะไร เชื่อม recession deepen recession ก็คือการที่เศรษฐกิจเนี่ยมันแย่ มันได้ลึกลงไป แสดงว่ามันแย่ขึ้น และใบสมัครของ unemployment ก็คือการว่างงานเนี่ยนะคะ การว่างงานอะไร ขาดอะไรเอ่ย ขาดคำนามนะคะ unemployment เนี่ยมาขยายว่า การว่างงานอะไร อาการว่างงาน benefit นั่นเอง สวัสดิการนะคะ beneficiary แปลว่าผู้ได้รับประโยชน์นะ ผู้ได้รับประโยชน์ benefactor แปลว่าผู้ทำความดี benefactors ผู้ทำความดี beneficial มี al เป็น adjective นะคะ แปลว่ามีสวัสดิการมีผลดี แต่เราหาคำนามไม่ได้ adjective เพราะฉะนั้นจึงตอบข้อ D dog นะ แค่นี้ มาต่อหน้าต่อไป นี่เป็นจดหมายละนะคะมาดูนะ ประโยคเริ่มตรงไหน ประโยคเริ่มจาก this is to serve จบที่อู้ประโยคยาวเหมือนกันฮะ ตรงนี้นะคะมาดูนะ This is to serve a letter of recommendation ก็คือเป็นจดหมายแนะนำ for Andrew Richardson, a former employee. Former แปลว่าเก่า ก็คือพนักงานเก่าของ my company PT Incorporated Mr. Richardson โอเค อันนี้เป็นประโยคหนึ่งโอเค ประโยคเราเริ่มตรงนี้นี่เองนะคะ Mr. Richardson จุดจุด for my company for 3 years from June of 20 จุดจุด until he left to continue his university study for 2 years ago นะคะอ่ะมาดูนี่นะ เขาบอกว่า Mr. Richardson เนี่ยทำงานให้บริษัทชั้น 3 ปี ตั้งแต่อันนี้จนกระทั่งตรงนี้นะคะเขาพูดถึงระยะเวลาในอดีต เพราะฉะนั้นตัด A ทิ้ง เพราะ A มี S มันเป็นปัจจุบันนะคะ พูดถึงระยะเวลาตัดไหนทิ้งอีก ตัด past simple ทิ้ง เพราะ past simple คือเป็นจุดจุดเดียว แต่เขากำลังอธิบายว่าจาก June 20 ถึงกระทั่งเมื่อไหร่เมื่อถึงกระทั่งที่เขาออกไปเรียนที่มหาลัยนะคะ ไม่ใช่ has work เพราะ has work เนี่ยพูดถึงระยะเวลาเหมือนกัน แต่พูดมาว่าสิ่งนั้นน่ะเกิดขึ้นในอดีตด้วย แต่ในกรณีเนี่ย เห็นไหม 2 years ago เนี่ย ก็คือเขาออกจากบริษัท2ปีที่แล้วนะคะคำตอบจึงเป็นข้อ D dog นะ past perfect พูดถึงเหตุการณ์ในอดีตที่เป็นระยะเวลาหนึ่งและจบเรียบร้อยแล้วนะคะ ต่อมา เริ่มที่ he จบที่ตรงนี้ He was also extremely extremely แปลว่าแบบอย่างมากหรือสุดๆเลยนะคะ สุดๆอะไร เขาเป็นคนยังไง ไม่พอใช่ไหมอ่านต่อ We could always count on him. Count on him ก็คือสามารถที่จะอะไร ไม่ใช่นับบนเขานะ แต่สามารถที่จะวางใจเขาเลย วางใจได้เลยนะคะ เป็นสำนวน วางใจให้เขาทำตามที่เขาสัญญา แสดงว่าถ้าคนคนหนึ่งเนี่ยทำตามที่เขาสัญญาว่าเขาจะทำเนี่ย แสดงว่าเขาเป็นคนประเภทไหน punctual อันนี้แปลว่า เป็นคนที่อะไรนะคะ ตรงต่อเวลา ไม่ใช่ prepare เตรียมหรือเปล่า ถ้าคนคนหนึ่งอ่ะบอกว่าฉันจะทำอันนี้และฉันสัญญาฉันจะทำแล้วฉันก็ทำจริงๆ แสดงว่าเขาเป็นคน reliable เป็นคนที่หลายคนที่นับถือเป็นคนที่ทุกคนวางใจได้ว่าเขาพูดอะไรแล้วเขาก็จะทำสิ่งนั้นนะ ต่อมา 146 เริ่มที่อะไร เริ่มที่ I think จบที่ตรงนี้นะคะ ดูจาก choice สรรพนาม ดูซิเขาพูดถึงใคร I think everyone on the PT staff would agree ฉันคิดว่าทุกคนใน PT staff เนี่ยจะ agree แปลว่าเห็นด้วย that it was indeed คือแน่นอนนะคะหรือใช่เลยใช่เลยว่าเป็น a pleasure เป็นสิ่งที่ดีมากเลยในการทำงานกับใครอ่ะ ก็เราพูดถึงใครอ่ะ พูดถึงผู้ชายใช่ไหมผู้ชาย แต่ว่าพอพูดถึงผู้ชายตัดอะไรทิ้ง ตัดนี้ทิ้ง ตัดอันนี้ทิ้ง ก็เหลือ he กับ him he รูปแบบประธาน him รูปแบบกรรมคำตอบคือข้อ D dog อุ้ยโอเค ต่อเลยนะคะ Store policy แสดงว่าเรากำลังอ่านถึงการคืนสินค้า เริ่มจาก if จบที่ โอ้จบที่ประโยคนี้ค่อนข้างยาวจบตรงนี้แล้วกันเนาะ เขาบอกว่าถ้าคุณ dissatisfied dissatisfied แปลว่าไม่พอใจกับ purchase การซื้อของคุณเนี่ย โดยเหตุผลใดก็ตามเนี่ย คุณสามารถที่จะ return แปลว่าคืน คืนมันไปที่ร้าน for a full อะไรเอ่ย for อะไรดี ถ้าเราจะไม่พอใจสินค้า อันนี้ถ้าใช้ที่เมืองนอกนะ ที่เมืองไทยไม่รู้จะได้คืนหรือเปล่า ปกติคือแบบซื้อแล้วซื้อเลยใช่ไหม แต่ ที่โน่นเนี่ยก็คือถ้าคุณไม่พอใจคุณสามารถเอามาคืนได้ นะคะ คืนแล้วคุณจะได้อะไรกับ for อะไร refusal แปลว่าปฏิเสธ refusal แปลว่าปฏิเสธ ไม่ใช่ การปรับปรุงเปลี่ยนแปลง restoration ไม่ใช่ referral ก็คือการแนะนำไม่ใช่คำตอบคือ refund ค่ะ แปลว่าคืนเงิน นะ เนี่ยเขาบอกว่าตืดๆคืนเงินตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้ไม่สำคัญอย่าเสียเวลาอ่าน อ่ะ248 เริ่มที่ customer จบที่ credit Customer returning items after 30 days ก็บอกว่าลูกค้าเนี่ยที่คืนสิ่งของหลังจาก 30 วัน but within within แปลว่าภายใน แต่ภายใน 90 วันของที่ซื้อเนี่ย โดยปราศจากอะไรเอ่ย original packaging will receive store credit original แปลว่าดั้งเดิมนะคะ packaging แปลว่าก็คือกล่องมันอะ โดยที่ไม่มีกล่องเดิมของมันอะเห็นไหมพอแปลภาษาไทยก็พอจะรู้เลยว่ากล่องเดิมของมัน แล้วของมันคือตัวไหนล่ะ พูดถึงสินค้าใช่ไหมก็คงไม่ใช่คน คงไม่ใช่คน คงไม่ใช่คนตอบ an นะคะ its ในรูปนี้แปลว่าของมันนะ ต่างกับ อันนี้นะ อันนี้คือ it is นะคะ แปลว่ามันคือ it is a dog อย่างนี้มันคือหมา คนละเรื่องกับ its แปลว่าของมัน โอเค 149 นะคะเดี๋ยวสิอ๋อ ข้อสุดท้ายแล้วฮะ ดีเลย 149 เริ่มที่ any จบที่ตรงนี้ นะคะ Any questions about the return policy should จุดๆ to the management office ดูจาก choice แสดงว่าเรากำลังดูว่ามันขาดอะไร เขาบอกคำถามอะไรได้เกี่ยวกับคำถามอะไรก็ได้เนี่ย เกี่ยวกับ นโยบาย policy แปลว่านโยบาย นโยบายการคืนของ นะคะ ควรอะไรเอ่ย ไปที่ management office อันไหนดี ประการแรกนะ ถ้าเรารู้การใช้ should เนี่ยนะคะ เราจะรู้ว่าอะไรตาม เช่น she should go see a doctor He should call me. อะไรเอ่ย verb ค่ะนะคะ verb ช่องหนึ่ง เพราะฉะนั้นตัดอะไรทิ้ง ตัดอันนี้เพราะมี s ตัดอันนี้เพราะมี ed ก็เหลือ A กับ D เราก็มาดูซิไอ้ประธานก็คือคำถามนะคะ any question ไม่ใช่ return policy นะคำถามอะไรก็ได้เกี่ยวกับ return policy คำถามพวกเนี้ยมันสามารถส่งไปที่ management office เองได้ไหม ไม่ได้ ใช่ไหมก็ต้องมีคนที่นำคำถามนั้นเนี่ยไปส่งให้ office ของผู้จัดการ มันถูกกระทำมันเป็นสิ่งของทำเองไม่ได้ จึงไม่ใช่ตัวนี้ก็ต้องถูกทำตอบ D dog B เนี่ยนะคะเป็นกริยาช่องหนึ่ง verb to be นั่นเองนะคะแต่เราเติม be directed แสดงว่าคำถามเนี่ยมันต้องมีคนนำมันไปที่ออฟฟิศมันทำเองไม่ได้นะคะโอเคอันนี้เป็นติว part 6ของ barron Test 1นะคะจากเมย์เอง krumae จาก fmcp English ถ้ามีคำถามอะไรเพิ่มเติมหรืออยากให้เมย์ติวส่วนไหนเป็นพิเศษ part ไหนเป็นพิเศษเนี่ยก็ให้คอมเมนต์ลงในข้างล่างในวิดีโอ YouTube ของคอมเมนต์ได้เลยนะคะขอให้ทุกคนไปทบทวนดูคำศัพท์ให้เยอะๆแล้วก็ไปฟังให้บ่อยๆนะคะ TOEIC มันเป็นข้อสอบที่เราสู้ครั้งหนึ่งแต่มันให้โอกาสเรามากมาย แล้วใช้อายุตั้ง 2 ปีเนี่ยนะเพราะฉะนั้นสู้ๆค่ะเมย์เป็นกำลังใจให้ โอเคถ้างั้นแค่นี้นะคะ เดี๋ยวจะเจอกันที่ fmcp English หรือในเว็บไซต์ได้เลยนะคะ โอเค สวัสดีค่ะ